สิ่งที่ที่ประชุมได้
ผมถามตรงๆผมยังไม่เห็นตัวสัญญาละเอียดเนาะแต่สำหรับผมถ้าแบบแผนมันผิดกฎหมายเนี่ย
ที่ประชุมจะอนุญาตได้จะต้องมีแบบ
ผมไม่คิดว่าคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้คือภาษีประชาชนแต่คำถามคือว่าถ้าแบบมันผิดกฎหมายไม่เป็นไปตามข้อบัญญัติกทมซึ่งมีก่อนที่จะมีการก่อสร้างอาคารนี้เนี่ย
เพราะ
สัญญาเขียนว่าใครต้องรับผิดชอบครับ
ที่ดำรงตำแหน่งประธานรองประธานสภา
ชี้แจงเพิ่มเติมครับคือที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็คือเหตุผลข้อที่หนึ่ง
แบบแจ้งแบบวิศวกรรมซึ่งตน
ที่เราจำเป็นต้องสร้างแต่เหตุผลข้อที่สองก็คือว่า
อ่านได้
ในวันประชุมนะครับเรามี บุคคลภายนอกรวมถึงประชาชนเข้ามาชี้แจง
เข้าใจครับเดี๋ยวข้อที่2เดี๋ยวผมไปท่านไม่ต้องกังวล
แบบวิศวกรรม คำ
เอาข้อแรกก่อนก็ได้ครับ
ที่เข้าใจ
ผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ
เช่นเรื่องภาพหลังบัลลังก์
รู้ว่าท่านไม่ได้อยู่ณเวลานั้นแต่ผมถามว่าเนี่ยท่าน
คำชี้แจงต้องไปขอที่ชิโนไทย
ที่ เข้าถึงสัญญาฉบับเต็มเนี่ยคำถามผมคือว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ไปไล่ดูก็ได้ครับถ้าท่านยังให้ข้อมูลไม่ได้
ได้รับ
คือถ้าแผนมันผิดกฎหมายเนี่ยใครรับผิดชอบครับ
ขอที่
คนทำแผนหรือคนอนุมัติแผนหรือใครรับผิดชอบครับ
ไม่ใช่รับเหมาผู้ก่อสร้างดีกว่าบริษัทก่อสร้าง ทั้งที่ควรจะมี
สัญญาเขียนว่ายังไงครับ
แบบที่ ควรจะมีแบบทุกห้อง
โอเคก็บันทึกไว้ว่าท่านไม่ให้คำตอบนะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอส่งสัญญาตามมานะครับเดี๋ยวเราไปหาข้อเท็จจริงกันนอกรอบ ท่านพูดออกมาด้วยครับ
และอีกทั้งนะ
ขออนุญาตครับ
เรื่องการจ่ายเงินที่ปรึกษาก็ไม่เคยมีรายงาน
เรื่อง แบบเนี่ยจ้างออกแบบก่อนแล้วก็มาจ้างก่อสร้างถูกไหมครับ ช่วงนั้นน่ะก็จะเป็น
ไม่เคยมีรายงาน
กรรมการในยุคผู้บริหารสมัยนั้นตั้งแต่แรกเนี่ย
ไม่เคยมีรายงาน
พวกผมอะมาทีหลังมาบริหารทีหลังเราจะไม่รู้หรอกว่าเขารับแบบมา
ซึ่งตนก็ไม่เห็นรายงานอีกแต่ว่าไม่
ถูกไหม การก่อสร้าง
เคยเห็น
ก็การก่อสร้างเนี่ยมันสร้างตามแบบอยู่แล้วยังไงเขาก็มีกรรมการตรวจรับ
ไม่เคยเห็นรายงาน
อยู่แล้วก็คงจะไปเป็นไปตามแบบ แต่ที่พวกผมนิ่งเนี่ยเพราะว่า
ด้านนายพริษฐ์
พวกเราอ่ะจะไม่รู้เรื่องไอ้สิ่งที่ท่านถามครับผม
ได้ครับไม่เป็นไรผมคือ
ก็คือ
ถ้างั้นนี่ครับเราช่วยกันหาคำตอบได้ไหมครับ
สั่งบอกว่าขอเอกสารเพิ่ม
คือเรื่องนี้มันชัดเจนมากนะว่ามันเป็นแบบมันผิดกฎหมายแต่นั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผู้รับผิดชอบแล้วผู้รับผิดชอบผมไม่คิดว่าเป็นพี่น้องประชาชนที่ต้องควักภาษีมาจ่ายค่าที่จอดรถเพิ่มเติมให้ถูกกฎหมายแน่นอน
ขอเอกสารแบบ ไม่ใช่ ไอ้ไม่
ดังนั้นเนี่ยท่านช่วยกับผมคนละแรง
ไอ้ บอก อย่างที่
ท่านส่งเอกสารทั้งหมดมา
พฤหัสบอกว่า
แล้วเดี๋ยวทางฝั่งผมกับกรรมาธิการจะค้นดู
แบบจะต้องไปขอที่
ว่าใครต้องรับผิดชอบแต่ในเมื่อท่านก็ทำงานตรงนี้มานานกว่าผม
เลขาธิการสภาซึ่งเป็นผู้ครอบครองเอกสาร
ก็ฝากท่านช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับในการช่วยกันค้นว่าใครต้องรับผิดชอบนะครับ
รวมถึงรายงานที่ปรึกษาให้ หากต้องการ
อันนี้ผมยังไม่เมื่อกี้ยังมีประโยคนึงที่ผมยังติดนิดนึงนะในประเด็นเดียวกันคือนอกจากจำนวนมันจะน้อยกว่ากฎหมายแล้วเนี่ยท่านบอกว่า B1 700 ที่ B2 1,400 ที่แต่มีบางช่องไม่พอดี
ด้าน
ผมก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าแล้วตรวจรับถ้าช่องมันไม่พอดีนี่คือยังไงนะครับคือทำช่องออกมาแล้วมันแคบ กว่าที่อยู่ในแผนรถก็เลยจอดไม่ได้ก็เลยสูญเสียพื้นที่นั้นไปเปล่าๆแล้วหรือว่ายังไงครับ
สร้าง
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นนะคือหมายถึงว่า
โครงการอาคารที่จอดรถเพิ่มเติมมูลค่า
คือบางช่องเนี่ยเขาไปตี
แล้วถาม
เป็นที่เทิร์นรถแต่เขาไปตีหมายเลขนะฮะมันเลยทำว่ามัน มันเลยไม่เป๊ะ
ให้มันหลงกัน
ดังนั้น
บางที
แล้วก็บางช่องเนี่ยมัน
ที่มาแต่ละคนก็ เป็นพวก คือ
ไม่อยู่ในที่สถานการณ์ที่มันจะจอดได้ครับ
ความคนทำ มันจะได้ที่จอด
คือพอจะจอดข้างหน้าปุ๊บข้างหลังจะออกไม่ได้ประมาณนั้น
นี่เป็นรับความจำเป็น
มันก็เลยว่าผมเลยบอกว่า
ของ การขอ
ดังนั้นถ้า
อนุขอโครงการ
จะเดินนับจริงๆมันเราไม่สามารถดูแบบได้ต้องไป
ของงบประมาณ โครงการอาคารที่จอดรถเพิ่มเติมมูลค่า
เดินนับประมาณนั้นครับผม
คือนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะผมว่าตั้งคำถามกับแบบได้เหมือนกันคือแบบมันก็ควรจะออกแบบมาเพื่อให้มันสะท้อนกับความเป็นจริงเนาะคือถ้าแบบออกมาแล้วท่านใช้ไม่ได้ท่านต้องไปเดินนับอีกหนึ่งผมว่ามันก็แสดงว่าแบบมันมีข้อผิดพลาดนะครับเอาเป็นว่าประเด็นที่หนึ่งผมสรุประหว่างทางแล้วเราได้ไปอีกประเด็น ก็คือตอนนี้เราค้นพบว่าแบบที่ทำมาเนี่ยผิดกฎหมายอันนี้พูดตรงๆเลยท่านพูดเองว่ายึดข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครทำให้มันดั้งเดิมเนี่ยมันควรจะต้องมีอาคารที่จอดรถ
ถ้าไม่พอ ต้องไปพูดว่า
3,500 ที่เป็นขั้นต่ำแต่ว่าออกมาแค่ 1,900 ที่
และ
ซึ่ง 1,900 ที่ก็น้อยกว่าในแผนอีกเพราะว่ามีบางช่องที่ใช้ไม่ได้นะครับ
เราต้องมีการตกลง ลงตาม
ผมขยับมาต่อ
แบบดั้งเดิมอาคาร
ฝั่ง demand คือเราพักเรื่องกฎหมายไว้ก่อนสมมติเราพักเรื่องไว้ก่อนเลย
ขนาดเท่านี้
คำถามคือว่าถ้าท่านบอกจะแก้ปัญหาที่จอดรถไม่พอเนี่ยต้องมีช่องจอดกี่ช่อง
ต้องมีการคาดการณ์ว่า
อันนี้คือ logic ท่านนะครับ logic ท่านกำลังบอกกับผมว่าวันที่คนมาเยอะที่สุด
ต้องจำเป็นข้อใด
คือ 10,000 คนต่อวัน ท่านก็เมื่อกี้แจกแจงมาว่าข้าราชการกี่คนประชาชนติดต่อกี่คน
เหตุใดเกิดทำการไม่ถูกต้องที่
ท่านก็เลยบอกว่าดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเติมจาก 1,935 เนี่ย ถ้าดูใน TOR ที่ท่านให้มีคนออกแบบไปแล้ว100กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับ
จึงจำเป็นที่จะต้องเพิ่ม
เติมไปอีก 4,600 คัน 4,600 บวก 1,900 นะครับก็จะตกที่มัน 6,500
เดิมตอนนี้มี 3,500 ใช่ไหม
คือท่านกำลังจะบอกว่า
ถ้ารวม
ถ้าผมอยากจะรู้ว่าต้องมีที่จอดรถกี่ช่องเนี่ย
มันไม่ถึง 1,500
อันนี้คือตรรกะท่านนะครับไปดูว่าวันที่คนมาเยอะสุดเนี่ยกี่คน แล้วก็ตั้งสมมติฐานว่า 65% ของคนที่มาในวันนั้น ใช้รถยนต์ส่วนตัวและมาณเวลาเดียวกัน สำหรับผมวันนี้มันเป็นการประเมินที่มันสูงเกินกว่าความจำเป็นแน่นอนนะครับคืออย่างแรกคือท่านเอาวันสูงสุดมาเป็นตัวตั้ง แล้วท่านยัง เอา 65% มาคูณว่าสมมติมีประชาชนมาติดต่อมาใช้งานทั้งหมด 10,000 คนเนี่ยถ้าเข้ามาพร้อมกัน 65% มาใช้รถยนต์ส่วนตัวก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยจอดพอ ผมคิดว่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าใครมีความเชี่ยวชาญกับผมในการคำนวณเรื่องของ จำนวนที่จอดรถที่ต้องใช้เนี่ยก็ชี้แจงมาได้แต่ผมคิดว่านี้มันเป็นการประเมินที่ทำให้มันฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ย
ขั้นต่ำ 4,600 มันพุ่งไปเกินไป
ให้ท่านชี้แจงรายละเอียดก็ได้ครับว่าคณะกรรมการที่ท่านบอกว่ามีการตั้งประชุมแล้วก็ตั้งอนุมาอีก3อนุด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาอันนี้มาแล้วก็จบแล้วเดี๋ยว
เขาใช้สมมติฐาน ยังไงครับถึงตัวเลขถึงออกมาว่าต้องเติมจาก 1,900 ไปอีก 4,600 เป็น 6,500 ขอสูตรคำนวณหน่อยครับ
ดังนั้นเดี๋ยวรบกวนให้คุณเจษฎานะครับ ขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตให้รายละเอียดในส่วนของ ข้อมูลที่จอดรถนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับก็คือในข้อมูลที่จอดรถตามแบบเนี่ย ช่องจอดรถที่เรามีตามแบบนะครับก็คือ 2,069 คันนะครับในส่วนที่2นะครับก็คือในอาคารจอดรถของรัฐสภาเนี่ยที่สามารถจอดได้จริงแล้วก็รวมกับการจอดซ้อนคันนะครับประมาณ 2,500 คันนะครับ ในตามข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมอาคารนะครับปี 2544 เนี่ยถ้าเกิดคำนวณตามที่ กรรมการได้ เรียนแจ้งในที่ประชุมไปนะครับก็จะอยู่ที่ 3,536 คันนะครับซึ่งในส่วนของ บริษัทที่ปรึกษาโครงการนะครับได้ทำการประมาณ จำนวนผู้เข้ามาใช้บริการนะครับประชาชนที่เข้ามาภายในบริเวณรัฐสภาเนี่ย ทางบริษัทที่ปรึกษานะครับได้คำนวณนะครับเมื่อปี 2559 เนี่ย จะอยู่ที่ 5,575 คันนะครับอันนี้เป็นการคำนวณจากบริษัทที่ปรึกษานะครับซึ่งมีข้อมูลของ จำนวนคนที่เข้ามาแล้วก็ การใช้งานจริงนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับก็ในส่วนของที่ประชุมนะครับก็เห็นว่าในการ ตามความจำเป็นแล้วก็ความเหมาะสมในการที่จะ ในการก่อสร้างเนี่ยถ้าเรา การประมาณการขั้นสูงนะครับก็คือจะอยู่ที่ 6,000 คันครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการที่ ภาพรวมของที่จอดรถจากแบบก่อสร้างแล้วก็การใช้งานจริงตาม ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครแล้วก็การประมาณการด้วย บริษัทคาม่านะครับก็คือเป็นบริษัทที่ปรึกษาครับขออนุญาตเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับ
ผมขอโทษนิดนึงครับเดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกท่านได้ถามเพิ่มเติมนะครับผมขอจบประเด็นนี้หนึ่งคือ ท่านบอกว่าบริษัทที่ปรึกษาคำนวณว่า 5,575 ที่จะเหมาะสมถูกไหมครับ อันนี้คือประเมินปี 59 แต่ว่าก็คือเดินหน้าแบบแผนที่มี 2,000 คันถูกไหมครับอยากจะเข้าใจว่า 5,500 นี่คำนวณมายังไงครับ เพราะสำหรับผมก็ฟังดูถ้าเทียบกับข้อมูลที่อยู่ในเอกสารที่ท่านส่งมาให้ผมเนี่ยมันก็ฟังดูสูงอยู่ดีนะคือท่านเอาวันที่คนมาเยอะสุดเป็นตัวตั้งท่านคูณ 55% เนาะ และตั้งสมมติฐานว่าอันนี้คือ 55% ถ้าคนมาพร้อมกันนะครับ ซึ่งผมก็รู้ว่ามันสูงอยู่นะครับดังนั้นอยากจะเข้าใจสูตรคำนวณนิดนึงครับว่า 5,575 มายังไง แล้วอยากจะเข้าใจว่าที่คณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่เพิ่งตั้ง เมื่อปีไหนนะครับเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ ที่ไป ศึกษา 5,575 ตรงนี้แล้วไปเติมเป็น 6,500 เนี่ย 6,500 มาจากเอา 1,900 ที่มีอยู่บวกกับ 4,600 ที่อยู่ใน TOR สำหรับอาคารใหม่เนี่ย คือเติมด้วยเหตุผลอะไรครับ
ขออนุญาตนะครับก็คือตัวเลขเนี่ยปี 2559 เนี่ยจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ใช้อาคารรัฐสภากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่บริษัทคาม่าเนี่ยเป็นการประเมินจากในส่วนของความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าในการสูตรในการคำนวณจริงๆในส่วนของการนับจำนวนคนหรือผู้มาใช้บริการหรือทั้งหมดในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ เป็นการประมาณการจากการที่ในส่วนของเรานับในส่วนของคนที่เดินผ่านเครื่อง walk through เข้ามาในแต่ละวันนะครับแล้วก็นับจำนวนคนที่เข้ามาในบริเวณอาคารรัฐสภาทั้ง6ช่องทางนะครับ แล้วก็เป็นการประมาณการ การ จากที่จอดรถที่เรามีอยู่นะครับก็คือตอนนี้ที่มีอยู่ 935 ช่องจอดในวันที่มีการประชุมนะครับแล้วก็มีการชี้แจง
เออมันขาด นะ บางคันรถคันนั้นอ่ะ
ในช่วงเปิดสมัยเนี่ยก็จะมี
เออ แต่นี่เขาชี้แจงแล้วตามข้อบัญญัติของกทมอ่ะ
ช่องจอดที่เต็มแล้วก็ล้นในการใช้งาน
จะต้อง
อยู่ตลอดนะครับ
เออ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าในส่วนของสูตรในการคำนวณเนี่ย
แต่เขามี 120จอดรถประมาณต้องเอารายละเอียดเอาไหม
จะเป็นการคำนวณของที่บริษัทคาม่าเป็นคนดำเนินการ
E1 จอดได้7คัน E2 จอดได้ จอด
ซึ่ง
ตามที่สารวัตรมีสถานที่จอดรถกี่ 1,500
ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าในสูตรในการคำนวณในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเป็นการประมาณการจาก
เอาไหม แต่ก็ต้อง แต่ก็ไปต้องรวมไปเลย
ผู้มาใช้บริการ แล้วก็จำนวนช่องจอด แล้วก็ระยะเวลา
แต่ต้องมีที่จอดรถหนึ่งคันอ๋อ120ตารางเมตรเหรอ
ในการ เปิดสมัยใน
120 ตารางเมตรคือเท่าไหร่วะ
การ ที่จะต้องใช้จำนวนจริงนะครับ
เอาเข้าไป
ถ้างั้นผมขอสูตรคำนวณทั้งหมดนะครับที่บริษัทที่ปรึกษาใช้ปี 59 บวกกับขอรายงานบันทึกการประชุม ทุกการประชุมของคณะกรรมการและอนุในช่วง1ปีที่ผ่านมา คณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่จอดรถที่เบ่งตัวเลขจาก 5,500 ไปเป็น 6,500 คือผมโดย ยังไม่ดูรายละเอียดเนี่ยผมก็กลับมาที่จุดเดิมนะว่าคุณบอกว่าอ่ะ ดูจำนวนคนที่เดินเข้ามาผ่านช่องทางเข้าเนี่ย 10,000 คนในวันที่สูงสุด แล้วมันไปจบที่คูณ 65% มาเป็น 6,500 ได้ยังไงในเมื่อเราก็คิดว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่มีรถยนต์ส่วนตัว 1 คันต่อ 1 คน แล้วก็คงไม่ใช่ทุกคนที่มาที่สภา ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวขอเอกสารตามมา
พี่ไม่เข้าใจ หนึ่งคัน 120ตารางเมตรหรือว่ายังไง
ถ้างั้นผมขอประเด็นนี้ก่อนเรื่องของการตั้งข้อสังเกตว่าที่จอดรถพอหรือไม่พอมีท่านใด
ตามแบบ ไม่ กทมคือหนึ่งคันต้อง 120
กรรมาธิการท่านใดหรือ ครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมณภัทรนักวิชาการประจำคณะครับ ก็อยากสอบถามประเด็นสืบเนื่องนะครับ
ตารางเมตรมันไม่ใช่
เกี่ยวกับ demand นะครับว่าวิธีคิดว่าต้องการเท่าไหร่
แล้วมันจะใหญ่ไหมแล้วเพราะบ้านเรา50
ผมดูในเอกสารที่ท่านได้ส่งมานะครับก็คือวันสิ้นสุดโครงการที่จะสร้างเสร็จเนี่ย
เออเมตรพี่มัน ไม่ใช่ตารางเมตร 1 เมตรพี่
อยู่ที่ประมาณเดือนธันวาคมปี 2571ผมเข้าใจว่าเหตุที่เราต้องมีที่จอดรถเนี่ยเพราะว่าการเดินทางมาที่รัฐสภาเนี่ยค่อนข้างยากใช่ไหมครับไม่
มันต้องเป็นหนึ่งเนี่ย เมตร อ๋อตารางเมตรไม่ เอ้าแล้วทำไมบ้านเรา 50 ตารางอ๋อนั่นมันวาเข้าใจ
มี
ตารางเมตรถูกแล้วแหละตารางเมตร
Public Transport ที่ดีพอแต่ว่า อย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่าเรามีการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้
เออ
ซึ่ง
ตามข้อบัญญัติกทม
เราคาดว่าผมไปดูเอกสารล่าสุดเนี่ย
กทม
คาดว่าจะเสร็จ
หนึ่งคันที่จอดรถหนึ่งคัน
มกราคม 2572 ก็คือ 1 เดือนหลังจากที่โครงการนี้คาดว่าจะเสร็จ
รถ หนึ่งคัน
ได้มีการอันนั้นคืออย่างช้านะครับเพราะว่าตอนแรกเขาก็คือเลื่อนจากปี
หนึ่งคัน ต้องมีขนาด
69 มาปี 70 71 ก็คืออย่างช้าก็คือมกราคม
โอเค
72 อยากทราบว่าในการคำนวณว่าต้องมีที่จอดรถถึง 6,000 คันเนี่ย ได้รวมไปแล้วหรือยังว่ามีปัจจัยที่จะทำให้คนเดินทางมาถึงรัฐสภาได้โดยไม่ต้องใช้ที่จอดรถไม่ต้องใช้รถยนต์นะครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ขออนุญาตครับก็คือในการคำนวณ ช่องจอดรถนะครับเราอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกนะครับก็คือเป็นการยึดในส่วนของตัวพระราชบัญญัติของกรุงเทพมหานครเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการประมาณการเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือยึดตามกฎหมายนะครับที่บอกว่าเราควรที่จะมีเท่าไหร่นะครับกับในส่วนที่2เนี่ยก็คือดูจากหน้างานที่ใช้งานจริงนะครับว่าการใช้งานจริงเนี่ยเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว2ปัจจัยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่กำหนดนะครับซึ่งตัวที่เราใช้เป็นตัวหลักเลยเนี่ยก็คือตัวพระราชบัญญัติที่กำหนดว่าควรที่จะมี 3,500 คันแล้วก็ในส่วนของการที่จะ มีประชาชนเข้ามาใช้เท่าไหร่เนี่ยก็เป็นการประมาณการเพิ่มเติมแต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าในสูตรการคำนวณเดี๋ยวจะขออนุญาต ส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในประเด็นที่ถามในส่วนของการเชื่อมต่อกับ ทางรถไฟฟ้านะครับก็อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ในคณะอนุกรรมการเนี่ยก็ได้พิจารณาในส่วนตรงนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับว่า ในการ
แบบผิดกฎหมาย
ประชาชนหรือผู้ที่จะมาใช้บริการรัฐสภาเนี่ยถ้าสามารถมาด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยที่ให้เขาสามารถมาที่รัฐสภาได้อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้การใช้ที่จอดรถเนี่ย มีปริมาณลดน้อยลงนะครับจากการที่ประชาชนมาถึงที่รัฐสภาโดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะครับ
ผมขอต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมต้องขออนุญาตแย้งข้อเท็จจริงนิดนึงครับคือโอเคท่านบอกว่าท่านอ้างว่าทำตามกฎหมาย เนี่ยเมื่อกี้เราคำนวณกันสดๆเนี่ยขั้นต่ำ 3,500 แต่สิ่งที่ท่านเสนอเนี่ยคือถ้าเติมอาคารใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะจบที่ 6,500 ดังนั้นผมว่าอย่าบอกว่านั้นเป็นเหตุผลเลยครับเพราะถ้าบอกว่านั้นเป็นเหตุผลเนี่ยมันก็จะจบแค่ 3,500 นะครับ หรือและที่ท่านตอบข้อที่2ก็คือว่าท่านบอกว่าคำนึงถึงแล้วเรื่องการใช้รถขนส่งสาธารณะแสดงว่าท่านกำลังบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้เนี่ย จะต้องมากกว่า 6,500 ที่จอดใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เชิญท่านมงคลธรครับ
ครับ เรียนท่านประธานครับพงศธรกรรมาธิการ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่3อย่าง อันที่1เราต้องขยันกว่า อันที่2เราต้องแม่นกว่า และอันที่3เราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่าแล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา